ละครสั้น FC เรื่องเมื่อฉันไม่อยากไปโรงเรียนแต่ให้น้องไปโรงเรียนแทนฉัน จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะไปดูกันเลย ตอนไหนเมแกนจะตื่นล่ะเนี่ยเมแกนจะลูกเมแกนตื่นได้แล้วจ้ะ เมแกนตื่นได้แล้วจ้ะลูกถึงเวลาที่ต้องไปโรงเรียนแล้วจ้ะเมแกนตื่นได้แล้วจ้ะ โอ้ยค่ะคุณแม่ค่ะ หนูตื่นแล้ว โอเคจ้ะเมแกนรีบตื่นเสร็จแล้วก็รีบไปอาบน้ำ ค่ะโอ้ยอะไรแล้วเนี่ย ปลุกให้ตื่นแต่เช้า ไม่อยากไปโรงเรียนน่ะทำยังไงดี แต่โรงเรียนน้องฉันน่ะดันหยุด ลิลลี่ลิลลี่ลิลลี่ตื่นได้แล้วลิลลี่ ฮาเฟลลิลลี่ ลิลลี่ ลิลลี่โอ้ยอะไรพี่ เรียกหนูอะไรนักหนา นี่ลิลลี่ พอดีวันนี้พี่นะไม่อยากไปโรงเรียนเท่าไหร่พี่ว่าจะให้ลิลลี่นะไปโรงเรียนแทนพี่นะเอาไหมล่ะจ๊ะ โหพี่เอ๊ะให้หนูไปโรงเรียนแทนพี่เหรอคะเอาค่ะได้แน่นอนค่ะโอเคจ้ะลิลลี่จ๊ะ ก่อนอื่นลิลลี่ก็ต้องไปอาบน้ำพี่มีชุดเตรียมให้กับลิลลี่แล้วจ้ะโอเคไหมล่ะจ๊ะค่ะพี่ได้เลยค่ะโอ้โห โรงเรียนเราก็เล่นปิดเอาซะนานเลยแต่ก็ช่างมันเถอะวันเนี้ย ฉันได้ไปเรียนแทนพี่อะฮิอะฮิ อาบน้ำเสร็จแล้ว พี่คะพี่หนูมาแล้วค่ะแต่ว่าในเสื้อผ้าล่ะคะเนี่ย เสื้อผ้าเหรอจ๊ะโอเคได้เลยจ้ะเดี๋ยวพี่ไปเอาเสื้อผ้าให้จ้ะ เดี๋ยวพี่ขอหาก่อนนะจ๊ะพี่คะแต่อย่าจะน้องเลือกที่จะไปเรียนแทนพี่และแค่วันเดียวเองวันนี้พี่ขี้เกียจไปโรงเรียนน่ะ โอเคค่ะพี่ได้เลยค่ะ โอ้โห ทำไมชุดสวยจังเลยล่ะเนี่ย ใช่แล้วจ้ะสวยใช่ไหมล่ะจ๊ะโอเคเดี๋ยวพี่จะเอากระเป๋า ตัวที่เป็นของโรงเรียนพี่ให้นะจ๊ะพี่จำได้นะว่ามันมี2ใบอยู่พี่ขอหาก่อนนะ อันนี้ใบของพี่น้องเอาอีกใบหนึ่งไป เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะนี่ไงเจอแล้วนี่จ้า ขอบคุณค่ะพี่แต่ว่าพี่คะหนูหิวอ่ะ เดี๋ยวพี่จะพาไปซื้อของอร่อยอร่อยกินเลยนะจ๊ะ โอ้โห แต่ก่อนอื่นต้องเอาตังค์แม่ไปโอเครีบไปเดี๋ยวแม่รู้พอดี มาเลยจ้ะลิลลี่เร็วๆจ้ะโอเคขึ้นมาอุ้ย ถึงเวลาเรียนที่โรงเรียนพี่แล้วจ้ะลิลลี่ ลิลลี่จะเอาอะไรไหมเดี๋ยวพี่จะซื้อให้ เอาค่ะพี่ หนูอยากกินช็อกโกแลตน่ะ ช็อกโกแลตงั้นเหรอโอเคจ้ะถือว่าเป็นรางวัลที่ไปเรียนแทนพี่นะจ๊ะค่ะ เอาข้าวปั้นด้วยค่ะได้เลยจ้ะเดี๋ยวพี่เอาน้ำโคลาก่อนนะจ๊ะเอาไหมจ๊ะเอาค่ะพี่เอาอยู่แล้วค่ะได้เลยจ้ะเนี่ย คิดตังค่ะ ได้เลยจ้ะอ้าว ทำไมแต่งตัวแบบนี้ล่ะเนี่ยไม่ไปเรียนเหรอจ๊ะเมแกน ไม่มีอะไรค่ะพี่ ของได้ยังคะของเหรอจ๊ะรอก่อนนะจ๊ะนี่จ้าได้แล้วจ้า ลืมตังทอนจ้ะค่ะพี่ โอเคค่ะขอบคุณจ้าอ้าวรีบไปไหนล่ะเนี่ย ถึงโรงเรียนพี่แล้วจ้ะลิลลี่เดี๋ยวพี่จอดรถอยู่ตรงนี้นะจ๊ะนี่จ้า เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะจ๊ะห้องพี่อยู่ที่ชั้นหนึ่งจ้ะ ห้องแรกเลยนะจ๊ะ ค่ะ เอ๊ะแต่ว่าพี่คะพี่อ้าว ทำไมรีบไปเร็ว จังเลยล่ะเนี่ย โอ้โห ดูสิโรงเรียนของพี่นี่ โคตรใหญ่เลยอะดูสิ ไม่เหมือนโรงเรียนเราแต่ว่าห้องหนึ่งเหรอนี่ไงเจอแล้ว เอ๊ะแต่ว่าเอ๊ะใครล่ะเนี่ย นี่มันใครล่ะเนี่ย เฮ้ยนั่งเราต้องปลอมตัวเป็น พี่เมแกนใช่ปลอมตัวเป็นพี่เมแกน เอ๊ะใครล่ะเนี่ยอ้าวใครล่ะเนี่ยเฮ้ยเมแกนเหรอเนี่ยทำไมรู้สึกว่า เตี้ยลงแล้วเนี่ยปกติคนธรรมดาก็มีแต่สูงขึ้นอันเนี้ยเตี้ยลง <laughs> เอ้ยอะไรเนี่ยใครล่ะเนี่ยอยู่ๆก็มาพูดต้องฟ้องพี่เมแกนซะหน่อยและถ้ากลับไปถึงบ้าน ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆไปก่อนค่ะบ๊ายบาย